วกเนี้ยมึงเป็นเป้าหมายของอีพวกขโมยอ่ะ เพราะมันจะมียิปซีมีอะไรมาขโมยเต็มไปหมดแล้วแม้ทั้งพวกคนดำพวก ไม่รู้ไอ้พวกแม้กระทั่งฝรั่ง โดยตรงอ่ะไอ้พวกที่มันแบบเป็นแก๊งมิจฉาชีพอะเต็มเลยนะ แล้วก็ ก็เดี๋ยววันหน้าเก็บตังค์ไว้แล้วเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวอ้อแล้วก็คนที่อยากจะไปเที่ยว เอ่อไต้หวันกับผมอ่ะเราไปเดือนนี้แล้วนะ ใครจะไปยังไงต้องรีบบอกนะเพราะว่าเอ่อตอนนี้มีสมาชิกอยู่แล้วประมาณห้าคนหรือหกคนไม่แน่ใจห้าคนหกคนเนี่ยแต่เดี๋ยวผมจะเริ่มจองตั๋วละนะครับจะเริ่มจองตั๋วก็จะไปประมาณ ยี่สิบ สองยี่สิบสามยี่สิบสี่อะไรประมาณนี้นะครับยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เนี่ยก็ไปสักสามคืนนะฮะ ยังไงจะไปต้องต้องรีบบอกนะครับเพราะว่าหนึ่งเอ่อผมจะต้องจองตั๋ว หรือคุณไปซื้อตั๋วมาเองก็ได้ไม่ว่ากันแต่ว่าต้องเดี๋ยวไฟล์ไหนยังไงเดี๋ยวเราคุยกันในไลน์ส่วนตัวแล้วกันนะครับ แล้วก็นอนสักสองคืนแต่บางคนอยากนอนสามคืนเดี๋ยวเขาคิดอีกทีฮะก็อาจจะคืนยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอะไรแบบยี่สิบห้ากลับนะครับ เอ่อก็ไปไปเอ่อไทเปนะครับยังไงก็แต่ผม เอ่อจริงๆมันมีงานแต่ว่าคุณอาจจะงงอ่ะแล้วคุณไปทำงานแล้วคุณเอาฉันไปทิ้งไหนไม่ทิ้งดิแต่ผมก็จะมีวิธีตอนที่ผมมีประชุมอะไรของผมเนี่ยผมก็จะไว้เอาคุณไปไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับเอ่อโอ้โหรับรองคุณเดินในพิพิธภัณฑ์ที่ ที่เอ่อเขาเรียกพิพิธภัณฑ์ไถหยวนนะฮะที่เถาหยวนไม่ใช่ไถหยวนที่เขาเรียกกู่กงนะกันเรียกกู่กงเนี่ยนะฮะ ที่ที่ไทเป๋อะ คุณเดินจริงๆอ่ะวันหนึ่งอ่ะ ถ้าเดินจริงๆอ่ะวันหนึ่งอ่ะแต่ว่าวันหนึ่งเดี๋ยวมันจะดูทรมานคุณไปผมอาจจะเอาคุณไปปล่อยไว้สักประมาณ สองชั่วโมงครึ่งรับรองสองชั่วโมงครึ่งอ่ะถ้าคุณดูจริงๆนะคุณดูไม่หมดหรอก เพราะมันใหญ่มากนะฮะอย่างคนที่เคยคนที่เคยดู สิ่งที่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของ ราชสำนักของของปักกิ่งอ่ะที่ที่เจียงไคเชกไปเอาเข้ามานะครับคือ ผักกาดอ่ะนึกออกไหมผักกาดที่เป็นผักกาดแล้วก็มีตั๊กแตน ตั๊กแตน เกาะอยู่ที่ผักกาดเนี่ยเดี๋ยวคุณลองไป search ดูก็ได้แล้วก็ search คำว่าเอ่อพิพิธภัณฑ์เอ่อกู่กงนะฮะ พิพิธภัณฑ์กู่กงที่เอ่อไทเปเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าเอ่อ masterpiece ของมันเนี่ยนะครับคือแบบเอ่อต้นผักกาดกับ ตั๊กแตนนะแล้วก็พิพิธภัณฑ์เอ่อที่กู่กงไทเปโอ้โหคุณจะเห็นมหัศจรรย์มาก ตอนที่มันขนย้ายมาเนี่ยหนวดตั๊กแตนมันหักไปหนวดหนึ่งโอ้โหแต่แบบคุณต้องไปดูแล้วถ้าไม่บอกว่านี่เป็นของแกะสลักนะ คุณอาจจะนึกว่าของจริงนะครับเพราะมันแกะจากหยกเลยประมาณนี้หรือแม้กระทั่งอีหมูสามชั้นเนี่ยมันแกะมันแกะชิ้นหนึ่งอ่ะเป็นหมูสามชั้น เหมือนหมูสามชั้นเป๊ะนะครับเป็นหมูสามชั้นที่ ที่เอาไปต้มพะโล้แล้วนะ ไปดูคุณไปดูคือมันเลือกหินได้เก่งมากแล้วมันเลือกแบบเพราะฉะนั้นจะบอกว่าช่างแกะช่างแกะอิตาลีเก่งคนเดียวเนี่ยก็ไม่จริงแต่อิตาลีมันจะเก่งในเรื่องของการแกะเป็นรูปคนรูปเดวิดรูปโมนาลิซาอ้าว no โมนาลิซารูปวาดเป็นรูปวีนัสวีนัสอะไรประมาณนั้น anyway ก็เดี๋ยวไปไกลก็ถ้าจะไปไต้หวันกับผมนะฮะก็ต้องรีบบอกมานะครับเอ่อเพราะว่าผมพาไปไม่กี่คนนะฮะ คิดว่าต้องประมาณสัก อ่ะสูงสุดก็สิบสองคนไม่เกินสิบสี่แล้วกันเพราะสิบสี่นี่มันเดี๋ยวก็ดูยากแล้วนะครับเพราะผมดูอยู่คนเดียวนะครับก็รีบบอกมาทีนี้กลับมาเรื่องบ้านเราแล้วกันนะก็ท่องเที่ยวเนี่ยถ้าทำดีๆเนี่ย มันก็ขายได้นะแล้วมันมีคนมีกำลังซื้อ แล้วก็ หาดทรายและบ้านเราก็สวยนะ แล้วก็สุดท้ายนิดนึงก็พอดีพอดีผมไปงานเนี้ยครั้งนี้มันมีหลายงานผสมผสมกันแล้วงานที่ผมไปที่เอ่อที่ตอนใต้ของฝรั่งเศสเนี่ยที่มงปริเยนะครับแต่บางคนเรียกมงปริเยนะครับ เมืองมงเมืองมงอ่ะนะฮะมงปริเยเนี่ยก็ไปมันก็มีสถานที่ท่องเที่ยวของไทย เอ่อหลายสถานที่เลยนะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันอย่างเช่นเอ่อเอ่อเกาะลันตา เอ่อเมืองเก่าที่เอ่อ เมืองเก่าที่น่าน เอ่อ แล้วก็ กุยบุรีนะฮะอุทยานกุยบุรี อะไรเหล่านี้นะครับมันมีทั้งหมดสิบที่ที่เราได้รางวัลมันชื่อว่าเอ่อ Green Destination Green Destination นะครับแล้วก็มันก็จะมีชื่อต่อนิดหน่อยแต่เอาเป็นว่าเอ่อไอ้ที่เหล่านี้ได้รางวัลเรื่องสิ่งแวดล้อมรางวัลเรื่องเอ่อการจัดการ การท่องเที่ยวในชุมชนนะมีเกาะลันตาหลายคนคงรู้จักดีนะเกาะลันตาอยู่กระบี่ใช่ไหมครับอ๋อแล้วแม้กระทั่งเอ่อ ตลาดนาเกลือเก่าอ่ะตลาดนาเกลือเก่าที่ตรงเอ่อบางละมุงอ่ะก็ได้รางวัล เอออันนี้เป็นสิ่งที่ผมมหัศจรรย์มากเพราะว่าโอ้โหมันน่ะมันอยู่ใกล้เรานะผมก็ตกข่าวไปถึงที่นู่นเขารับรางวัลว่ะคือมันเป็นการโหวตแล้วถามว่าคนจัดเป็นใครเฮ้ยไม่ใช่พวกไก่กาจัดนะนะ คนจัดเนี่ยเป็นผู้จัดงานซึ่งเป็นเนเธอร์แลนด์ เขาก็จะเลือกสถานที่